เราก็ควรที่จะทำความเข้าใจก่อนว่านะ การแผ่เมตตาคืออะไรนั่นเองนะ ก่อนที่เราจะ เมตตาผู้อื่นนะเราก็ควรที่จะเมตตาตัวเองก่อนนะ ด้วยการที่เราได้ปฏิบัติธรรมนะจนจิตสงัดจากความเร่าร้อนต่างๆนะสงัดจากกามและอกุศลธรรมนะ เกิดปิติเกิดสุขนะเกิดความซาบซ่านเกิดความสุขเบาสบายขึ้นมานะชุ่มฉ่ำไปด้วยปิติสุขเนี่ย เรียกว่าตัวเองอิ่มก่อนนั่นเองนะ ถ้าจิตใจเรายังเร่าร้อนยังหิวกระหายเหมือนคนกำลังหิวอ่ะนะ คนกำลังหิวมันจะไปช่วยใครได้ใช่ไหม มันก็แผ่แบบแห้งๆนั่นเองตัวเราอิ่มก่อนก็คือได้สัมผัส นะ สมาธิความสุขความเบาสบาย พอจิตมัน